สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 250 นะคะ เป็น EP ฉบับปัจจุบันวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะคะ พี่ๆสามารถรับชมดูก่อนได้นะ ถูกใจองค์ไหนรายการไหนนะคะ สามารถติดต่อพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงค่ะ โทร 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆนะ หากท่านไหนฟังไม่ทันฟังไม่ชัดเจนนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนได้นะพี่นะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็โอนเงินนะคะ มี 2 ช่องทางให้เลือกนะคะ พี่ๆสามารถเลือกตามที่สะดวกได้เลยนะคะ ปลายทาง 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีจ้ะ พี่ๆท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ จะส่งเป็นแบบด่วน EMS ให้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ มาค่ะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 36 จนถึงรายการที่ 38 รายการละ 400 บาท เราก็ปิดท้ายที่รายการที่ 39 700 บาทนะคะ มี 3 ราคาให้พี่ๆรับชมก่อนได้นะคะ ถูกใจหมายตารายการไหนนะคะ พูดคุยกับน้องได้เลยนะพี่นะ ไม่ว่าจะแอดไลน์หรือเบอร์โทรนะคะ มาค่ะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่ 1 เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ ได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ รอยจานชัดเจนเต็มองค์นะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 1 300 บาทค่ะ เดิมๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆเก่าๆนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านหลังนะคะ รอยจานชัดเจนนะคะ ทะลุกรอบเลยค่ะพี่ เต็มหลังนะคะสำหรับรายการที่ 1 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบค่ะพี่ๆ รายการที่ 2 ค่ะ นี่นะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่2เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ ต่อไปรายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ เป็นองค์สามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ พระปิดตานะคะพี่ๆนะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่3นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรอยจานนะพี่นะ สวยๆเก่าๆค่ะพี่องค์นี้พระปิดตารายการที่3ค่ะ ต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่4หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ300 บาทนะคะสำหรับรายการที่4ค่ะ องค์นี้รายการที่4หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาทนะคะสำหรับรายการที่5ค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ รายการที่5เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6นะคะ เหรียญหลวงพ่อโตค่ะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะ รายการที่6ค่ะ องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นเหรียญพระศิวลีค่ะ รายการที่7เป็นเหรียญพระศิวลีนะคะ เหรียญมหาราบวัดจันเสนค่ะ เหรียญพระศิวลีนะคะ รายการที่ 7ค่ะพี่ๆ300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 8ค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตาค่ะ ขึ้นคาบเขียวเลยนะพี่นะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 เป็นพระปิดตา 300 บาทค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 8 พระปิดตา 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 9 พระสมเด็จค่ะพี่ๆดูเนื้อหาได้เลยนะคะ แน่นๆเก่าๆค่ะพี่รายการนี้นะ ถัดไปค่ะรายการที่ 10ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระท่ากระดานค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระท่ากระดานนะคะ300 บาทค่ะ นี่นะคะน่าจะเป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆนะ พระท่ากระดานค่ะ รายการที่ 10นะคะองค์นี้ นี่ค่ะ รายการที่ 10ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 11ค่ะ รายการที่ 11นะคะน่าจะเป็นพระกิ่งค่ะ รายการที่ 11ค่ะ300 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนชอบรายการไหนนะคะพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่250นะคะEP ที่250นะคะใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะแอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆนะอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ท่านไหนไม่มีอะไรนะคะปิดด่วนโทรสายด่วนแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ 12ค่ะเหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะรายการที่ 12นะคะเหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น 1 ค่ะ รายการที่ 13 300 บาทค่ะ นี่นะคะ ถัดไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 14 เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาทค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ 300 บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยองค์นี้นะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 17 นะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นสีทองทั้งองค์เลยนะพี่นะรายการนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขรายการที่ 18 ค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 นะพี่นะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ เหรียญพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะพี่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เนื้อหาเก่าๆค่ะ รายการที่ 19 300 บาทค่ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตานะคะ มีปิดทองนะคะพี่ๆนะ300 บาทเหมือนกันค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ พระพุทธชินราชใบเสมานะคะ 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ พระพุทธชินราชใบเสมานะคะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ 22 เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 22 ค่ะพี่ๆ 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 23 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 23 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะคราบเขียวๆนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะ 300 บาทนะคะสำหรับรายการที่ 24 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาทนะคะ รายการที่ถืออยู่เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่รายการที่ 26 นะพี่นะ ถัดไปรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 27 นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะพี่ๆ องค์นี้นะ หลวงปู่สุขนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะ มีรอยจานนะคะ ด้านหลัง ต่อไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อหลุ่นค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงพ่อแดงลงยาค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงลงยาสีน้ำเงินนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 30 ค่ะ 300 บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อพูดคุยเจรจากับน้องนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรขอชมรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนได้นะคะ อยากปิดด่วนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ จัดส่งของเป็นระบบไปรษณีย์ไทยแบบด่วนให้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 31 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 31 เหรียญหลวงปู่ไข่ด้านหลังมีรอยจานค่ะ ตรงกลางเหรียญนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 31 ค่ะ รายการนี้ปู่ไข่ค่ะ ไปต่อที่รายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 พระปิดตานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ ปิดทองนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 32 ค่ะ 300 บาทนะคะ พระปิดตาค่ะ นี่นะคะ พอวางกล้องปุ๊บเนื้อหาสวยเลยค่ะพี่ รายการที่ 32 ค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 เป็นพระกิ่งค่ะ รายการที่ 33 เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ พี่ๆนะ พระกิ่งรายการนี้นะ ชอบรายการไหนนะคะ แจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รายการที่น้องส่งอยู่นะคะ เป็นรายการที่ 33 ค่ะ พระกิ่ง 300 บาทค่ะพี่ ต่อไปจ้ะรายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่อทานะคะ พ่อทาองค์นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 34จ้ะ นี่จ้ะ ต่อไปรายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 นะคะ เหรียญแซยิดนะคะ วัดบางน้ำวนค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญแซยิดนะคะ รายการที่ 35 300 บาทนะคะ ด้านหลังรอยจานเต็มองค์ค่ะพี่ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 35 รายการที่ถืออยู่นะคะ รายการละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 36 จนถึงรายการที่ 38 รายการละ 400 บาท ส่วนรายการสุดท้ายรายการที่ 39 รายการละ 700 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 36 รายการที่ 36 เป็นพระปิดตานะคะสี่หน้านะคะ องค์นี้ 400 บาทนะคะ พระปิดตารายการนี้นะ มีทั้งหมด 4 หน้าค่ะพี่ องค์นี้ 400 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนชอบแจ้งหมายเลข 36 ได้เลยนะคะ หน้าที่ 1 ค่ะ หน้าที่ 2 ค่ะ หน้าที่ 3 ค่ะ หน้าที่ 4 ค่ะ นี่นะคะพระปิดตารายการที่ 36 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 37 ค่ะ รายการที่ 37 หลวงปู่เผือกค่ะ หลวงปู่เผือกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบองค์นี้ 400 บาทนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ หลวงปู่เผือกรายการนี้ 400 บาทค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 37 หลวงปู่เผือก 400 บาทค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 38 ค่ะ รายการที่ 38 เป็นพระปากน้ำ 400 บาทค่ะ รายการที่ 38 นะคะพระปากน้ำ 400 บาทค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 38 นะคะพี่ๆ พระปากน้ำ 400 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 รายการสุดท้ายเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม 700 บาทค่ะ รายการที่ 39 นะคะ ปิดฉาก EP 250 สวยๆ นะพี่นะ รายการที่ 39 ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม 700 บาทค่ะ นี่นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ โทร 0876262939 นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แจ้งน้องได้เลยนะ ไม่มีไลน์นะคะ ปิดด่วนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ นี่ค่ะ มีบริการเก็บปลายทาง 1 รายการขออนุญาตบวกค่าจัดส่งปลายทาง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฝากช่องของน้องนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 35 รายการละ 300 บาท รายการที่ 36 จนถึงรายการที่ 38 รายการละ 400 บาท รายการสุดท้ายรายการที่ 39 700 บาทนะคะ ฝากช่องของน้องด้วยนะคะพี่ๆนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ